ว่าเอ่ออันนี้เมจิจะรวมก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำท่า plank ซึ่ง plank เนี่ยเราจะมาใช้กำลังของส่วน upper body ส่วน core muscle เยอะที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครมีกล้ามเนื้อส่วน core muscle ที่แข็งแรงเนี่ยท่า plank ของคุณจะอยู่ได้ยาวนานมากเลยนะคะ ซึ่งเมจิเคยอธิบายไปแล้วว่าการทำท่า plank ที่ถูกต้องนั้นนะคะไม่ควรที่จะให้หลังแอนอย่างนี้หรือว่าโก่งอย่างนี้ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ส่วนของ core muscle เลยนะคะ เราจะต้องเกร็งพอเรารู้สึกว่ามันเริ่มแอนหรือว่า มันเริ่มกระเด้งขึ้นอย่างนี้นะคะ เราต้องพยายามกดไว้เกร็งไว้ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็กระจายน้ำหนักให้ทั่ว อย่าไปลงที่ส่วนแขนกับไหล่อย่างเดียวเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นการฝึกตัว muscle ของกรุ๊ปด้านในด้วยนอกจากส่วนกรุ๊ปของ six pack แล้วนะคะ มันจะทำให้เราได้ส่วนทุกกรุ๊ปเลยทั้งด้านในและด้านนอกเมจิถึงอยากจะแนะนำให้ทำท่า plank บ่อยกว่าการเอ่อ sit up ในตัว upper abs กับ lower abs นะคะ เพราะว่า upper abs กับ ตัว lower ab ที่เราเห็น อันนี้มันจะเป็นกรุ๊ปของกรุ๊ปนอก กรุ๊ปเนี้ยมันจะเป็นตัว สนับสนุนกรุ๊ปในอีกทีหนึ่งแต่ตัวที่ทำให้เราต้องทรงตัวในการออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงที่สุดในทุกๆเทคนิคการออกกำลังกายก็คือกล้ามเนื้อกรุ๊ปในกรุ๊ปนี้มีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นการทำท่า plank เนี่ยมันจะทำให้เราได้ทั้งกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปใหญ่นะคะ แล้วมันก็จะทำให้เราได้ออกกำลังส่วนของ upper body ทั้งหมดเลยนะคะ ฝึกท่า plank บ่อยๆค่ะแรกๆอาจจะทำได้ไม่ค่อยนาน แต่พอหลังๆเนี่ยพอพอ core ของเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราได้นานขึ้น แต่เมจิจะเพิ่ม option ด้วยการที่จะเวลาเราก้าวนะคะ อันนี้ plank ก็ก็เมื่อยแล้วต้องเมื่อยเข้าไปอีกด้วยการก้าวก้าวเวลาก้าวเนี่ยใช้มือกับเท้า step ไปพร้อมกัน มันจะทำให้เราออกกำลังมากขึ้น เทคนิคนะคะก็คือต้องหายใจ ท่าไหนหนักเนี่ยเราต้องหายใจนะคะ โอเค เริ่มค่ะเก้า เก้า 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 อันนี้คือการหายใจนะคะ แล้วเวลาจะจับก้าวพร้อมกันเตรียมหายใจออก ตัวลมหายใจเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ยึดช่วยยกนะคะเขาเรียกว่าจริงๆแล้วมันก็คือเทคนิคของกำลังภายในนั่นเองนะคะ เราต้องสนับสนุนมันเทคนิคของการใช้โยคะลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เป่าออกเยอะๆเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องกลัว อันนี้มันจะทำให้เราได้ส่วนปีก ส่วนนี้หมดเลยค่ะ สาวๆที่ใครคอมเมนต์เข้ามาว่ามีปัญหาเรื่องปีกย้อย ส่วนหลังตรงนี้นะคะ เราจะได้กล้ามเนื้อที่ firm มาก แล้วก็กับการที่เราสลับไปสองข้างแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้ core muscle ที่แข็งแรงมากเลยค่ะ แต่วันนี้มันจะมาทำอีก circuit หนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำ cardio แล้วก็บวกกับการเอ่อ firm ต้นขาด้วยนะคะ เริ่มแรก เราจะทำตรงนี้ก่อนสักห้าครั้งนะคะ one two three four five six โอเค ขอโทษค่ะหกก็ได้แล้วแต่แล้วก็เราก็จะมาทำ jump cardio ย่อลงต่ำๆนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง ย่อลงต่ำๆพอย่อลงต่ำๆเราจะได้ส่วนต้นขา แล้วก็การ hop ขึ้นเนี่ยเราจะได้ส่วน cardio ด้วยเดี๋ยวแม่จิสาธิตให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ พูดไปด้วย ออกกำลังกายไปด้วย อันนี้ยิ่งได้การ burn มากขึ้นค่ะ อ่ะ โอเค เราจะมาเริ่มอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่งงขอโทษที one two three four five six one two one two one two สาม two one two โทษทีงงค่ะ one สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองแล้วก็กระโดด หนึ่งสอง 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 โอเคเอาเดี๋ยวแม่จิสาธิตให้ดูเลยดีกว่า เราจะมาใช้ การจับเวลาเอานะคะ เพราะวันนี้เราจะมาทำเป็น combination ก็คือเราจะมาได้ส่วนของ total body ทั้งหมด แล้วก็การ jump hop คือการทำ cardio นั่นเอง ขอเวลา สอง นาทีค่ะ โอเค เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งสอง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง เริ่ม burn แล้วค่ะ สอง สอง หายใจลึกๆ หายใจลึกๆนะคะ เพราะว่าหัวใจยังเต้นเร็วอยู่ หายใจให้ทันถึงแม้ว่า เวลาเราหยุดแล้วหัวใจมันยังเต้นเร็วกว่าการเคลื่อนไหวนะคะ เพราะฉะนั้นการหายใจยังคง ต้องเร็วต่อไป เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาออกกำลังกายเหนื่อยๆมากๆเลยนะคะ แล้วเวลาสมมติว่าคุณหายใจ หัวใจคุณเต้นเร็วมากๆเลยเนี่ยแล้วพอคุณหยุดกระทันหัน คุณจะหายใจช้าลงตามตามการเคลื่อนไหวอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ถึงแม้ว่าคุณหยุด คุณยังต้องหายใจเร็วอยู่ เพราะว่าตัวหัวใจยังเต้นเร็วมากค่ะขณะหยุดนะคะ แล้วก็ อันนี้คุณจะทำให้คุณไม่เหนื่อยแล้วก็หน้ามืดนะคะ โอเค เหนื่อยมาก